สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สำหรับคลิปแรกในวันนี้นะคะ เราก็จะต้องแนะนำตัวกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลายคนที่กดเข้ามาชมเนี่ยก็ไม่ได้รู้จัก เบธเป็นการส่วนตัวนะคะ เบธ เรา <laughs> เรียกว่าตัวเองว่าอะไรดี เราเหรอ ชื่อเบธนะคะ B E T H เบธนะคะ คนที่นี่เนี่ย หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Elizabeth นะคะ เป็นชื่อที่คุณแม่ให้ตั้งแต่เกิดนะคะ ไม่ได้กระแดะ <laughs> โอเคนะ Channel นี้จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเบสเนี่ยเป็นคนไทยนะคะ เป็นคนเจียงใหม่เจ้า เป็นคนเหนือนะคะ มาจาก เกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ โตที่จังหวัดเชียงราย คือเป็นสาวเหนือเลยค่ะ แต่ว่าเรียนที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ทำงานที่กรุงเทพ เบสเนี่ยจบพยาบาลนะคะ จากที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า เอ แบค นะคะ จบมาหลายปีแล้ว ขอไม่บอกว่าปีอะไร <laughs> แล้วก็ ทำงานเป็นพยาบาลอยู่ที่ห้องฉุกเฉินนะคะ ที่กรุงเทพ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ ย่านสีลม หลายคนอาจจะรู้จักนะคะ อยู่ประมาณหนึ่งปีค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเบสก็ไปเป็นแอร์นะคะ อยู่ที่สายการบินแห่งหนึ่งนะคะ <laughs> ย่านสุวรรณภูมิ อยู่ประมาณปีหนึ่งนะคะ แล้วเบสก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาค่ะ แต่ว่าเบสเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าเบสมีคุณแม่อยู่ที่อเมริกา ตั้งแต่คุณแม่ย้ายมาตั้งแต่เบสเป็นเด็กๆแล้วนะคะ คืออายุ สิบสาม สิบสี่ อะไรเงี้ย คุณแม่ก็เป็นพยาบาลอยู่ที่ ไอ ซี ยู เช่นเดียวกัน แต่ว่าคนละโรงพยาบาลนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่กดเข้ามารับชม แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe Channel ของเบสด้วยนะคะ คอนเทนต์ใน Channel นี้ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าใช้ชีวิตใน สาวไทยในอเมริกานะคะ ชีวิตเป็นยังไงนะคะ หรือว่าอยากทราบเกี่ยวกับ detail ว่าเบสมาเป็นพยาบาลที่อเมริกาได้ยังไงนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะ หรือว่าใครที่สนใจเกี่ยวกับ อยากทราบเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวนะคะ เบสเนี่ยแต่งงานกับสามีชาวจอร์แดนนะคะ แต่ว่า มาเจอกันที่นี่ค่ะ ก็คือเป็น Middle East ทุกคนก็คงรู้กันว่าประเทศจอร์แดนเนี่ยก็เป็นประเทศที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะตะวันออกกลางนะคะ หรือว่า Middle East ค่ะ ถ้าใครอยากทราบ detail ว่าเจอสามียังไง หรือว่า ใช้ชีวิตด้วยกันเป็นยังไงบ้าง แต่งงานกับสามี Middle East เนี่ยเขาแบบ รวยล้นฟ้าจริงไหม หรือว่า <laughs> เป็นคุณนายจริงไหมเนี่ย ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับ topic ในวันนี้นะคะ ที่จะที่เบธคิดว่าแบบ หลายคนอาจจะสนใจ อยากจะรู้นะคะ ฟังอยากจะฟังเบธแบบเมาให้ฟัง คืออยากให้ให้ให้คิดว่าเบธเป็นเพื่อนสาวคนหนึ่งละกันที่จะแบบมาแชร์ประสบการณ์ คือแต่ถ้าแบบจะมาว่า <laughs> คือเบธก็ไม่ได้มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบเต็มแน่นไปด้วยสาระอะไรเงี้ย ก็ ออกแนวเมาส์มอยมากกว่านะคะ ถ้าอยากทราบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ยขอมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ยังทำคลิปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยค่ะ เพิ่งเริ่มต้นจริงๆนะคะ ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะเบธก็จะมาคุยเรื่องอสามีนะคะ หลายคนที่ <laughs> เราเริ่มต้นด้วยเรื่องผู้ชายกันเลย <laughs> ก็คือเรื่องสามีนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า อุ๊ยแบบแต่งงานกับเอ่อหนุ่ม Middle East เนี่ยเขาแบบมหาเศรษฐีเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันหรือว่าแบบรวยมากจริงไหมอะไรเงี้ยก็อยากรู้ว่าแบบเราเป็นคุณนายจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าใคร อยากจะฟัง topic นี้นะคะ ก็ติดตามได้เลยค่ะ โอเค อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะว่าเบธเนี่ยเป็นคนไทยที่แต่งงานกับสามีชาวจอร์แดนนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเป็นหนุ่ม Middle East นะคะ ก็ ต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะคะว่าโอเค อย่างที่บอกก็คือเบธเนี่ยเป็นชาวไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาจากเป็นชาวเจียงใหม่นะคะ มาจากจังหวัดเชียงใหม่เลย เกิดที่นั่นนะคะ แล้วก็โตที่เชียงราย แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะ ต้องบอกว่าเบธเนี่ยเอ่อ มาตั้งแต่ปีแรกนะคะ ที่ย้ายมาที่อเมริกาเนี่ย ก็ได้เจอกับสามีเลย คือ <laughs> โชคดี จะบอกว่าโชคดีก็ก็ใช่นะคะ เพราะว่าอายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ เราก็ไม่สามารถเว่นเวอร์ได้อีกต่อไป ก็มาปีแรกนะคะ ก็ได้เจอกับสามี เล่าย้อนกลับไปใช่ไหมว่าแบบโอเค ตอนตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนว่าที่บ้านเบธเนี่ยเป็นคริสเตียนนะคะ เป็นนับถือศาสนาคริสต์นะคะ เราเชื่อในพระเยซูนะคะ แล้วก็ สามีก็เหมือนกันนะคะ คือเขาเป็น Middle East แต่ว่าเขาไม่ได้ นับถือศาสนาอิสลาม เขาก็นับถือศาสนาคริสต์เหมือนกันนะคะ แล้วบังเอิญมากก็คือเขากับคุณแม่เนี่ยทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกัน คือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่เบธเนี่ยเป็นพยาบาลนะคะ อยู่ที่แผนก ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านฮอลลีวูด โอเค แล้วก็ คุณสามีเนี่ยตอนนั้นก็คือเป็นพยาบาล อยู่คนละแผนกแต่ว่าอยู่โรงพยาบาลเดียวกันนะคะ แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็บังเอิญบังเอิญนะคะ ได้ได้รับเชิญนะคะ ไปงานวันเกิดของสามีคุณหมอคนหนึ่งที่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็สองคนเนี่ยเขาก็เจอกันใช่ไหมคะ วันนั้นเนี่ยเบนไม่ได้ไปนะคะ รู้สึกจะติดงานหรืออะไรสักอย่างทำงานอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าน้องสาวเบสเนี่ยกับกับสามีเขาตอนนั้นซึ่งเป็นแฟนอยู่เนาะตอนนั้นก็ได้ไปเขาก็เลยได้เจอกับน้องสาวเบสก่อนนะคะ ก็เจอกับคุณแม่แน่นอน เขาก็คุยกันอะไรประมาณนี้ <clears throat> แล้วก็กลับมาบ้าน คุณแม่ก็มาเล่าให้ฟังว่า เออเนี่ยแบบ เจอหนุ่มจอร์แดนคนนึงแบบแม่ว่าเขาแบบน่ารักนะ charming แบบพูดจาดีอะไรเงี้ย แล้วก็เนี่ยกำลังจะเรียนต่อ เรียนต่อหมออะไรเงี้ย เรียนต่อหมอไปด้วยอะไรเงี้ย เออแม่แล้วแม่ก็ยังแบบมีการพูดเปาะๆว่าเออแต่แม่ว่าเขาน่าจะทำได้นะ ดูเขาพูดคุยแบบดูเป็นคนฉลาดมากอะไรเงี้ย เราก็แบบฟังฟังก็ไม่ได้สนใจอะไร คือเราก็รู้แบบ รู้อยู่แล้วว่าแบบสาวไทยกับหนุ่ม Middle East คือมันเป็นอะไรที่ rare case ใช่ไหมเหมือนพวกเราก็แบบไม่ได้จะ เออเรียกว่าอะไรอะ กรีดกราดหนุ่ม Middle East ขนาดนั้นอะไรเงี้ยหรือว่าเรากรีดก็ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าตอนนั้นในใจก็แบบเอออยากเห็นหน้าอะไรเงี้ยว่าแบบเออแม่ก็ดูแบบ positive กับกับเขามากเลยนะอะไรเงี้ย แต่ก็ยังแบบไม่ได้คิดอะไรนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็เชิญเขามาที่ Bible Study นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มเอ่ออย่างคริสเตียนเราเนี่ยเราก็จะมีไปโบสถ์วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ เราก็จะมีกลุ่มที่แบบอคอยเขาเรียกว่าอะไรอะ มาเพื่อเป็นกลุ่มเล็กๆ กลุ่มย่อยๆ เพื่อจะที่จะแบบ อ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอะไรเงี้ย ที่นี่เขาก็จะเรียกว่า Bible Study นะคะ ซึ่งที่บ้านเบสเนี่ยคุณแม่ก็จัดทุกวันจันทร์ แล้วคุณแม่ก็เลยว่าเออ you เป็นคริสเตียนเหรอแบบมาสิอะไรเงี้ย คุณแม่ก็แบบเกริ่นๆไปนิดนึงว่าเออ I มีลูกสาวนะ แบบเนี่ยบริจิตเนี่ยคนเล็ก แต่ว่ามีคนหนึ่งอลิซาเบธคนโตอะไรเงี้ย อืม แล้วเขา <laughs> อันนี้คือตอนหลังเขายังมาบอกด้วยว่าคุณแม่แบบแอบกระซิบบอกเขาว่าเราแบบเอออายุยี่สิบห้าอะไรเงี้ยแบบตอนนั้นอะไรเงี้ย เขาได้ยินเขาก็แบบอุ้ยหูผึ่งอุ้ยสาวแบบมีลูกสาวอีกคนอายุยี่สิบห้าอะไรเงี้ย <laughs> เขาก็เลยแบบโอเค มาอะไรเงี้ย แล้วก็วันจันทร์ถัดไปจากตอนที่เขาเจอกันอะไรเงี้ยเขาก็มาจริงๆจำเขาตามที่คุณแม่เชิญอะไรเงี้ยอืมแล้ววันนั้นตลกมากคือเบสอะไปทำงานมาแล้วก็หลับนะคะ คือคือแบบเหนื่อยอะไรเงี้ย ก็หลับกะว่าแบบเออวันนี้จะโดดแบบ Bible study คงไม่ร่วมอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณแม่ก็เออเกริ่นๆว่าเออวันนี้แบบ คือสามีชื่อคุณไซเอดนะคะ วันนี้ไซเอดจะมานะอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้สนใจทำงานเสร็จเหนื่อยก็ไปหลับอะไรเงี้ย แล้วก็ก็ได้ยินเสียงคือประมาณแบบสองทุ่มอะไรเงี้ย ก็ได้ยินเสียงคนมาที่บ้านอะไรเงี้ย ก็เลยตื่นขึ้นมาคืองัวเงียมาก แล้วก็แบบ คือสภาพแบบเพิ่งตื่นอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยออกมาร่วมนะคะ อืม ก็เลยได้เจอกัน ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ detail แบบเขาเข้ามาคุยยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล่าอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้คือมาเล่าให้ฟังเรื่องสามีก่อน คือต้องบอกก่อนว่าสามีเนี่ยเป็นคนจอร์แดนนะคะ เกิดและโตที่ประเทศจอร์แดน คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเชื้อสาย คุณแม่เนี่ยรู้สึกจะมีเชื้อสายทางอิสราเอลนะคะ ก็คือ รู้สึกว่าจะเป็นเชื้อสายปาเลสไตน์ปาเลสไตเนียนนะคะ แล้วคุณพ่อเนี่ยรู้สึกจะแบบจอร์แดนเลย จอร์แดนเป็นแบบชาวจอร์แดเนียนเลย ก็คือเขาครอบครัวเขาเนี่ยพี่น้องหกคนนะคะ เข้าเรื่องเลยก็คือถามว่าเขาแบบรวยมากจริงไหม Middle Eastern แบบหนุ่ม Middle Eastern แบบรวยไม่นะคะ คือสามีเนี่ยเป็นเป็นผู้ชายที่เป็น self made นะคะ ก็คือสร้างฐานะด้วยตัวเอง คือต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กๆ เนี่ยคุณสามีเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่อย่างที่บอกคือมีพี่น้องหกคนนะคะ คุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว คือ สังคมของ Middle East เนี่ยเขาก็จะส่วนใหญ่คือถ้าสามีจะเป็นคนทำงานแล้วก็ provide ให้กับครอบครัวนะคะ เป็นแบบเป็นอะไรที่ common มาก โดยเฉพาะถ้ามีลูกหลายคน คุณแม่เขาเนี่ยก็จะเป็นแม่บ้าน แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยคือ คือต้องบอกก่อนว่าสามีเนี่ย ฐานะปานกลางนะคะ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรคือแบบปกติเหมือนคนทั่วไป ตอนเล็กๆเลยรู้สึกจะแบบเขาแอบจะลำบากด้วยซ้ำเพราะว่าแบบลูกเยอะแล้วก็คุณพ่อทำงานคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ตอนหลังมันเขามาเปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบก็โอเค แต่ตอนนี้พ่อแม่เขาก็เสียแล้วก็ไม่ได้ทำงานแล้ว <coughs> แต่ก็คือเล่าให้ฟัง จากนั้นเนี่ยคือเขาก็เรียนที่จอร์แดนค่ะ แต่ว่าสามีเนี่ยโชคดีนะคะ ตรงที่ว่าเขามี คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา แล้วก็มีญาติญาตินะคะ ที่เกิดและโตที่อเมริกาเนี่ยเยอะคือเยอะมาก <laughs> คือเขาแบบเขาญาติเยอะมากไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมญาติเยอะขนาดนี้ แล้วเขาก็มีคุณเขาเรียกว่าคือที่เนี่ย คือ uncle เนี่ยเขามันคือทั้งอาทั้งลุงทุกอย่างขออนุญาตเรียกว่าลุงแล้วกันเนาะแต่จริงๆเป็นน้องชาย น้องชายของคุณพ่อนะคะ คือ uncle คนเนี้ยเขาก็เออโชคดีตรงที่ว่าเขาอะทำธุรกิจแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ เขาก็เลย offer คุณสามีว่าแบบเออแบบอยากมาเรียนมหาลัยที่นี่ไหมอะไรเงี้ยแบบจะจะสปอนเซอร์วีซ่านักเรียนให้อะไรเงี้ย แล้วสามีก็เลยตอบตกลงนะคะ เขาก็เลยเออขอวีซ่านักเรียนนะคะ โดยที่มีคุณลุงเป็นสปอนเซอร์ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็มาที่อเมริกานะคะ เขาก็มาแล้วก็ตอนแรกเนี่ยเขาก็เรียน accounting นะคะ หรือหรือ marketing น่าจะ accounting จนแบบ เกือบจะจบแล้วเลย และทีเนี้ยหมดวันหนึ่งเขาก็ไป take class bio นะคะ biology หรือว่าชีววิทยาใช่ไหม แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันแบบ fascinating มากแบบชอบ รู้สึกว่ามันแบบ อุ๊ย เป็นอะไรที่แบบ อุ๊ย สิ่งนี้แบบเราเรารู้สึกชอบ มีความสนใจอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบ กลับมานั่งคิดว่าแบบเออจริงๆแบบเรียน accounting ก็แบบอาจจะแบบหางานยากนิดนึง หรือว่าจะเบนมาสายสุขภาพดีอะไรเงี้ย คือต้องเกริ่นก่อนว่าสามีของเบนเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียนเก่งนะคะ คือสมองดีเป็นคนแบบ เข้าใจอะไรคือเข้าใจจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็เรียนรู้เร็วมาก คือฉลาดอะเออ แล้วก็ <laughs> แล้วทีเนี้ยเขาก็ เขาก็เลยแบบเออคิดว่าจะเบนสายไปสายสุขภาพใช่ไหม ทีเนี้ยเขาก็เลยมานั่งนึกว่าเออจะทำอาชีพอะไรดีจะแบบจะไป major ไหนดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีข้อสรุปว่าเขาอยากเรียนหมอ อันนี้คือ ultimate goal นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการเรียนหมอของที่อเมริกาเนี่ย ค่าเทอมเนี่ยแพงมากนะคะ แล้วก็สามีเนี่ย อย่างที่อย่างที่บอกก็คือเขาเป็นแบบ self made ใช่ไหมคะ คือเขาก็ทำงานเก็บเงินอะไรของเขาเองอะไรเงี้ย อืมเขาก็เลยคิดว่า เออ เขาจะจะยังเรียนสายสุขภาพ แต่ว่าอาจจะต้องเรียนอย่างอื่นก่อนนะคะ เพื่อที่จะแบบช่วยเหลือตัวเองให้ได้แบบมีเงินเก็บเยอะๆ แล้วก็ เออ เป็นแบบ plan B อะไรเงี้ย ระหว่างที่เขาเรียนหมอไปด้วย เขาจะได้แบบมีอาชีพหรือว่าแบบทำอะไรอย่างอื่นไปด้วยอะไรเงี้ย โชคดีตรงที่ว่าอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้ discriminate against age นะคะ คือไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อะไรยังไง คุณสามารถเรียนอะไรก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีไม่มีใครว่าอะไรคุณนะคะ แล้วก็ไม่มีใครดูถูก ใช่ สามีก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเรียนพยาบาลก่อน เพื่อที่จะมีอาชีพมีเงินที่แบบเป็น solid money เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าพยาบาลที่อเมริกาเนี่ยเงินดีดีมาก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 เขาก็เลยตัดสินใจโอเคเรียนพยาบาล แล้วเขาก็จบพยาบาลแล้วก็ทำงาน ระหว่างที่เขาทำงานเนี่ยเขาก็เรียนเรียน prerequisites ของ medical school ไปด้วย ต้องบอกก่อนว่าระบบทางระบบการศึกษาของที่นี่นะคะ ถ้าอยากจะเข้าหมอเนี่ยมันไม่ได้เหมือนที่ไทยที่ว่าจบมัธยมปุ๊บเรียนสอบเข้าสอบตรงหรือสอบโควต้าสอบอะไรก็ตามใช่ไหมอย่างระบบที่ประเทศไทยเนี่ยแล้วก็เรียนมาหกปีจบอะไรเงี้ยที่นี่จะเป็นแบบจบมัธยมมาแล้วเสร็จปุ๊บก็ต้องขออนุญาตค่ะ ก็ต้องเอ่อไปเรียน pre prerequisites ด้วยตัวเองนะคะ ก็คือจะไปเรียน community college ก็ได้ จะไปเรียนมหาลัยก็ได้ จะจะเรียนอะไรก็ได้ แต่ว่าคือต้องเรียน prerequisites ให้ครบ ยกตัวอย่างเช่นว่าแบบโอเคเราอยากจะเข้าหมอของ ยู ซี แอล เอ เราก็ไปดูว่า ยู ซี แอล เอ เนี่ยเอา prerequisites อะไรบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเรียนตามนั้น แล้วก็ไปสอบ เอ็ม แคท แล้วก็มายื่น แล้วก็เรียนหมอเนี่ยสี่ปี ก็เหมือนจะแบบทฤษฎีสองปี แล้วก็ rotation อีกสองปีอะไรประมาณนี้ แล้วก็ resident อะไรก็ว่าไปใช่ไหม ซึ่งตอนนี้คุณสามีก็อยู่ในขั้นที่กำลังใกล้จะครบ prerequisites แล้วนะคะ คือของเขามันจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเขาทำงานไปด้วยไง เขาไม่สามารถที่จะแบบว่า take class แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยอะไรเงี้ย มันก็เลยใช้เวลานิดนึง แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ เขาก็อายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย เขาก็มีเป้าหมายของเขาอยู่แล้วว่าแบบเออเขาจะทำให้สำเร็จอะไรเงี้ย ก็ถามว่าแบบ อยู่กับสามีแบบชีวิตแบบอู้ฟู่เป็นคุณนายก็ตอบเลยว่าไม่นะคะ เป๊กก็ทำงานอย่างที่บอกคือทำงานเป็นพยาบาล ตอนที่แบบอ่านหนังสือ อ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ย เมื่อก่อนเป๊กก็ทำงานร้านซูชินะคะ แถวบ้านอะไรเงี้ย <coughs> ก็ไม่ได้แบบว่า perfect เป็นคุณนายไม่ต้องทำอะไรนะคะ ไม่จริงเลยนะคะ เบสก็ทำงานเหมือนทุกๆคนนะคะ แล้วก็สามีก็ไม่ได้ร่ำรวยเวอร์ คือก็ชีวิตก็ไม่ได้ลำบากอะไร คือก็สบายพอสมควร <laughs> แต่ว่าก็ ไม่ได้แบบเป็นคุณนายเลยนะคะ แต่ถามว่าแบบ เออเขา เขาแบบ แต่เขาก็ spoil เรานะ คือสามีก็ spoil อะไรเงี้ย อยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้ ถ้าเขาซื้อได้เขาก็ซื้อให้ แล้วก็ มีการแบบวางแผนทางการเงิน มีเงินเก็บ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คือโชคดีมากที่สามีเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก เมดว่าอาจจะด้วยเพราะว่าเขาเจอเขา แล้วก็คุณพ่อเขาเลี้ยงมาแบบนั้นอะไรเงี้ยด้วย เขาเห็นแบบคุณพ่อมีความเป็นผู้นำสูงอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นเรื่องแบบ financial หรือว่าเรื่อง คืออะไรก็ตามต่างๆในใน household อะไรเงี้ย คือเบสก็แทบจะไม่ต้องแบบกังวลหรือว่า ทำอะไรเลย ก็จะเป็นแบบสามีเป็นคนรับผิดชอบหมดเลยอะไรเงี้ย เราก็ทำงานของเราไปอะไรเงี้ยค่ะ อืม โอเค ก็วันนี้ก็เมาท์มอยกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ถ้าวันนี้พูดอะไรผิดพลาดนะคะ หรือว่าตรงไหนไม่เข้าหูใครเนี่ย ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าชอบนะคะ คอนเทนต์ไลฟ์สไตล์นะคะ ของ การใช้ชีวิตในแคลิฟอร์เนียนะคะ หรือว่าอยากจะติดตามนะคะว่า สาวไทยที่เป็นพยาบาลนะคะ ในประเทศอเมริกาเนี่ย เอ่อทำงานยังไง มีชีวิตเป็นยังไงนะคะ ตารางงานเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยววันหลังจะเอาสามีมาถ่ายด้วยนะคะ สัญญา ก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าเอออยากดูอะไร แล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยเนาะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าสัญญาว่าจะแต่งหน้า คลิปนี้แบบหน้าสดมาก เมื่อเช้าไปต่อใบขับขี่มา แล้วก็แบบแอบตื่นสายนิดนึง ก็เลย ไม่ได้แต่งหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะแต่งหน้า แบบให้ดูแบบสดชื่นกว่านี้สัญญา โอเคนะ ขอบคุณค่ะ